โอ้โหไอ้เมืองไอ้เมือง เฮ้ย โอ้กันไอ้เมือง ไอ้เมืองเมืองเมือง
เยอะแล้วเยอะแล้ว
มามาช่อง ได้ได้ได้
เอาละครับทุกคน เราก็มาเจอกันที่เดิมอยู่นะครับอาทิตย์นี้ก็ยังไม่ไปไหน ก็ ตั้งใจมางัด งัด งัดอย่างเดียวครับ ไม่มีปานีครับ ไปชมกันเลยครับ เจอกันในคลิปเลย ไป
เนี่ยไปเหลือไปจอมปรากฏต่อเนาะ
เฮ้ยเมืองเมืองเมือง เอาละแตะเอาละแตะกันนี่เอาละแตะกันนี่เอาเสื้อก่อน ไปเอาเสื้อก่อน มันเลือกถูกมันเลือกถูก
นี่ครับ โอ้โหเยอะแล้วเยอะแล้ว
เมืองเติมมาขวาได้เลยเมืองมาให้ได้เลยที่เป็นนี้ จะไปลักล่อฮะ
เอ้ย
ไอ้อุ่นไปแล้ว พอเมืองใจเย็นมึงค่อยๆเดี๋ยวไอ้จะได้เก็บนะ
โอ้โหนั่นเหรอ
โอ้ไอ้จะได้เก็บนะพอแล้วตักเลยตักเลย ตักเลยตักเลย
ใจเย็นกัน
นี่
ขอบคุณครับผมลากป่าให้เข้าสวิงไม่ใช่ลากหนีสวิง
หน้านี่
ดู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 
ไปสายเทคนิคขนมปัง
โอ้ยใหญ่เนี่ย
โอ้โหไอ้เมืองไอ้เมือง
หมดเลยน่ะ
มันขวางตกอะเมืองอันนี้ต่อเมืองเอาไปต่อ งัด งัด ไอ้เมืองมันแบบไก่นักนะมันเข้าจุดเข้าจุดเข้ามาได้ มัน เพราะมันมาแก่แบบ
นี่ไงมันแบบ
ตัวครับ
ไอ้เนี่ยไอ้เจ้าของเบสมูเนี่ยมาเก็บเลย
โอ้มันเอาขึ้นที่เนี่ย
รอดอยู่เจ้าของเบสรอดอยู่ พอแล้ว
เบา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  สวาย
โดด
เบาเบาเบา ไอ้เจ็บนะ เออผมขอตั้งสติเซ็ต ไม่ใช่จักหนีสวิงหย่อนบอกคือหย่อนหย่อน
ปลากันขึ้นไป
โอ้
ยี่สกสายสวยๆ มากรณี
ไอ้น้อย
เฮ้ย โหกันไอ้เมือง โดดละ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 เมือง
หูเนาะมาแกนไผ่เนาะ ไปปุ๊บ
สวาย สวายหนู สวายหนู โอ้ มันลากล้ำเบ็ดอะ มันลากล้ำเบ็ดอะ ไหนล่ะป่า โอ้เมือง
ปลาหายไปไหน
ไปละ
200นะครับผม มาใครคิดว่านะ เอาละครับ นี่ก็มีนานานะครับ มารับไปนวดนะครับ <laughs> ยี่สกสวยๆนะครับ เดี๋ยวนานาขอรับไปละ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ มีเวลาอีกประมาณวันนิด
เหลืออีก2 ตัวเนาะในกระชัง
ๆมีถุงมาแล้วครับ เดี๋ยวใส่ถุงให้เลย
มีต่อ เดิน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 
เดี๋ยว มันได้อยู่ในช่อง
มาช่องไหม ได้
ตักต่างหาก ตักต่างหาก มาไอ้มาครับละ
ตักป่าโคตรโหดอะนะ
ตักต่างหากรุ่นเจ๋งเขานู่น เยี่ยมน้อง
นี่มาแล้ว fishing man
มาแล้วครับ Fishing Man นี่
สองคันครับโอ้โห ไอ้นี่เห็นแปดกันบกิน กี่สองคัน
ฮะโชว์ไป ให้สวย
โชว์ปานนะครับ เอาตัวนี้มันไม่ใช่ตัวใหญ่เนาะ เอาตะขอก่อนเนาะ มาแล้วครับ
The Fishing Man
Fishing Man นี่ มาอีกตัวแล้วครับนี่
มากันมากันมาถอยถอยถอยขึ้นขึ้นขึ้นลิงครับขึ้นครับขึ้นลิงครับขึ้นลิงเลย ถ้าเจอพ่อหนุ่มเอวโค้งอ่ะ เออ ได้แต่ป่าเออ
การนี้สองตัวเลย
โอเคครับทุกคน วันนี้ก็น่าจะใกล้หมดเวลาของเราละ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานกันนะครับ แล้วเราก็จะได้กลับบ้านกัน เหนื่อยมากๆ
นี่ครับ
3 ตัว เดี๋ยวเราจะไปดูของน้องต้าครับ น้องต้าเป็นปลาสวาย
เอาตักเหรอตักว่าดึงมา ดึงมาเลยอ่ะ
นี่ขนาดใครลูกค้าคือตีมาซักกันนะ ของเต้อะขี่รถมาแต่เช้าอะ มึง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 ซื้อป่าปิ๊กเลย จริงอ่ะ
นี่
ปลาสวายครับ
โอเค
โอเคครับผม เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะไปพาไปลุยหมายต่อ คราวนี้ไม่เน้นตัว เน้นงัดครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศช่วงเย็นครับผม